สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำได้ในหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากกันค่ะ กับเมนูนี้เลย ทอดมันปลาในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบด้วยอย่างแรกเลยนะคะ คือปลาบดค่ะ อันนี้พัดซื้อมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะคือพริกแกงเผ็ดนะคะ ไข่ไก่ น้ำปลา น้ำตาล ใบมะกรูดซอย ถั่วฝักยาวซอยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ วันนี้พัดจะใช้เครื่องปั่นนะคะ เป็นตัวช่วยผสมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ โดยเราก็จะเตรียมเครื่องปั่นมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตัว ปลาบดลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำปลา แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ไปปั่นรวมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ก็ปั่นเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ชามผสมกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นใส่ลงในหม้อทอดกันเลยค่ะ สำหรับหม้อทอดนะคะ เพื่อเป็นการที่ ลด การติดของตะแกรงนะคะ เราก็จะใช้ ฟอยล์รองอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ทำการปั้นทอดมันลงไปเลยค่ะ วันนี้ผัดล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือปั้นเลยค่ะ ก็ตักสักประมาณ1ช้อนเนาะ ก็ทำเป็นก้อนๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางเรียงในหม้อทอดเลยนะคะ สำหรับไฟที่เราใช้นะคะ เราจะตั้งอยู่ที่ 180 องศาค่ะ เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันปลาในหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ทอดมันปลาในหม้อทอดไร้น้ำมัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนื้อทอดมันนะคะ มีความเหนียวหนึบนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ สุกกำลังดีเลยค่ะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ